จะเปลี่ยนห้องเรียนธรรมดาธรรมดา ให้เป็นห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูง ต้องทำอย่างไรมาฟังกัน ห้องเรียนประสิทธิภาพสูงนะคะ คงไม่ได้หมายถึงว่าห้องเรียนนี้จะต้องมีเทคโนโลยีที่ล้ำเลิศอะไรต่างๆ หรือจะมีตัวช่วยที่แปลกใหม่นะคะ แต่เป็นห้องเรียนที่จัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning นี่เอง ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูง จะต้องมีลักษณะอะไรบ้างค่ะ
ห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ลักษณะที่หนึ่งที่เราจะดูร่วมกันก็คือเรื่องของบทบาทของครูค่ะ คุณครูต้องมีลักษณะที่เปิดกว้างท้าทาย นั่นหมายถึงว่าคุณครูต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้เรียน ลักษณะต่อไปก็คือลักษณะของกิจกรรมค่ะ นั่นหมายถึงว่าในห้องเรียนของเรานะคะ นักเรียนสามารถทำได้จริง ประเด็นต่อไปค่ะ การจัดสรรเวลา อันนี้คุณครูต้องยืดหยุ่นได้นะคะ ไม่ฟิกเปรี้ยตายตัว ลักษณะต่อไปค่ะ การจัดพื้นที่ นั่นก็ต้องแสดงให้เห็นถึงลักษณะที่เป็นการประชุมปฏิบัติการก็คือเด็กของเราเนี่ยได้ทำงานได้ลงมือทำจริง ได้มีการระดมความคิด หรือแม้กระทั่งการให้งาน ก็ต้องเน้นเป็นรายกลุ่ม การเปิดเผยกระบวนการ ก็สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าคุณครูมีกระบวนการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือตำแหน่งที่ทำกิจกรรม นักเรียนของเราก็จะต้องมีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวในห้องเรียน ลักษณะต่อไปนะคะ การใช้ตัวเองเป็นแหล่งเรียนรู้ ในส่วนนี้พูดง่ายๆ ก็นักเรียนต้องเป็นสำคัญก็คือเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ เรื่องของอารมณ์ก็ต้องเป็นที่ยอมรับ การรวมกลุ่มค่ะ ก็ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำงาน บทบาทของผู้เรียนนะคะ ก็ต้องมีการจัดการตนเอง และมีการสะท้อนให้เห็นอย่างต่อเนื่อง เหล่านี้คือลักษณะของการจัดห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูง คุณครูก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่า สิ่งที่เรากำลังจัดกิจกรรมอยู่ขณะนี้ ห้องเรียนของเราเป็นห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูง ใช่หรือไม่